けてみろ、絶技。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสงนัตตี้นะฮะ กิมจอฮะมาแล้วฮะ <laughs> อันนี้ผมลืมไปเลย ผมลืมไปเลยว่านี่2สัปดาห์มาแล้วอ่ะกิมจอเข้าแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมสุ่มแล้วกันนะฮะ ก็สุ่มไปเลยฮะ จังหวะนี้ ปาบ
それがこれだ。
ซาโดะ
私が直しましょうか。
เก็บเศษไปในตัวนะฮะ ก่อนโอ้โห มาอีกครับก่อนเยี่ยมไป สุ่มไปต่อ กิมจอนี่ ปั้นยังไงคอมเมนต์กันด้วยนะฮะ
君と戦う余裕が。
มาแล้วครับ10เศษ ไปต่อแลกด้วยหยกไปเลย ต้องทำ4ดาวไหมเนี่ย
家族。
หยกผมก็มีประมาณหมื่นกว่าหยกนะ
今の時代男は。僕の斬魄とヒサゴマルの能力は
จากที่เก็บไป 2 สัปดาห์
切った相手の傷を吸い取って治すことです。
ทำอูคิออร่าไป4ดาวนะฮะสายฟรีนะฮะเก็บได้ทุกตัวนะฮะ ตัวที่เข้าตู้อย่างนี้นะฮะ กดอีกทีหนึ่ง25ปึ๊บเฮ้ยได้อะไรอะ
ぶった切れ、首切るオロチ。
ฮิ โยริโอ้เยี่ยม นะ25เศษแล้วมารับของตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคได้มา30เศษละ เราไปลุย เปิดตัวละคร
ずいぶん余裕じゃねえかよ。
ปั๊บ เรียบร้อยฮะกิมจอมาแล้วฮะ
どうした？こんなもんじゃねえだ。
2ดาวระดับ UR
勝ったつもりか。
ปึ๊บ
この俺には。
มา ดูที่ skill จู่โจมอันนี้ damage ใส่ ศัตรูเดียวติดคีแน่นอนด้วยโอ้โห skill damage 160% Full Attack สร้าง damage ศัตรู1แถวมีโอกาส 40% ลด พลังโจมตีเป้าหมายเหรอ100อ๋อลด100 fury อ๋อ burn mana เคลื่อนไหวเสร็จลดค่า fury หลังจากที่ fury ลดลงเป็น0จะสร้าง damage ให้กับตัวนั้นเท่ากับ 8% HP สูงสุด มิฉะนั้นจะลดประสิทธิภาพการฟื้นฟู fury ตัวนั้น 15% ต่อเนื่อง1รอบเพิ่ม damage คีตัวเอง 50% ต่อเนื่อง2รอบหลังปลุกตื่นอาวุธจะเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มผลลด fury ในรอบ ต่อไป โอ้3ดาวก็อัปเกรดให้ Attack สูงขึ้น4ดาวก็ โอ้ต้อง4ดาวแน่ๆฮะ เพิ่มอัตราฟื้นฟู fury ตัวเอง โอ้ส่วนใหญ่เป็น อัตรา fury ลด fury ติดคีอะไรก็ว่าไปนะฮะ เดี๋ยวไปอัพตัวละครกันน่าจะ โอ้เหลือ 6,000 ไอ้ 8,000 8,000 นี้ต้องไปต่อนี้ต้องไปต่อ ไปต่อไปต่อ สัก3ดาว นะ อันนี้อัญเชิญฟรีไปก่อน ไป ป้าบ
わかんない。
มาแล้ว
はい、頑張ります。
โอ้ย40เศษเลยเหรอ <laughs> ถึงจะ3ดาว น่าจะทำได้แค่3ดาวนะ
爆動の75 捕虫鉄環。
เศษใช้ไปหมดแล้ว มา
だが、
แต่ว่านะฮะ
君と戦う余裕が。
สายฟรีนะครับ ผมบอกเลยว่า ยังไงก็ได้แน่นอนฮะ ตัวละคร ถ้าขยันเล่นนะ แล้วมันจะได้รับหยกคืนด้วย อันนี้ค่อนข้างดีเลย ไปกันต่อ สุ่มต่อ ได้อีก2ทีเนี่ย น่าจะได้อยู่ใช่แล้ว
ええ、
3ดาวจงมา
こんだけやってたったそれだけ。
จังหวะนี้ เฮ้ย ได้ฮีโร่อีกแล้วเหรอ
死神いうんはな、
<laughs> สุดยอดเลยวันเลด
存在も仕事も
โอเค
死の隣やねん。
พอไหมเนี่ย ให้เดาก็คือไม่พอต้องใช้เศษแลกเพิ่มมันเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ 2021 นิดเดียวเองอะ นิดเดียวจะได้กันอีก10ทีนะ ตอนนี้
相変わらず呆れるぐらい脳みその緩い野郎だ。
มีกี่เศษ
俺が王だ。
30 ถ้าเกิดแลกเปลี่ยน 10 จริงๆก็มีแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนะ เราน่าจะสุ่ม เราน่าจะทัน3ดาว สุ่มนี่ปุ๊บ สุ่มทีละครั้งอ่ะ นี่ไง ได้หยกมา <laughs> ได้หยกพอดีเลย <laughs> โอเค โอเค ได้หยกพอดีอย่างนี้ ขึ้น3ดาวได้ละ
爆動の75
เดี๋ยวใช้เศษแรกไปเลย
捕虫鉄環。
เหลือ35 แล้วก็ อุ้ย ไม่มีให้รับ เดี๋ยวนะ อีก8ทีเหรอ อีก8ทีรับหยกคืน ปึ๊บ ถึงไหม ไม่ถึง8ทีอะสิ โอเค ไม่เป็นไร เ
ずいぶん余裕じゃねえかよ。
ราขึ้น เราใช้เศษเลย
どうした？こんなもんじゃねえだろ。
5 ปึ๊บ โอเคมา 3 ดาว เอาเท่านี้ไปก่อนละกันนะครับ พรสวรรค์ก็ปลดล็อกไป พรสวรรค์ก็ แย่งชิงเคมปาจิ หอในศึกเคมปาจิเหรอ ผมไม่ได้เล่นนะสิ เพิ่ม ATK ดิฟ แล้วก็ HP โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับกิมจอแจ็คแจ็ค เป็นชื่อที่โคตรเท่ แล้วก็ตัวละครก็เท่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมไปปั้นแล้วก็ ไม่รู้จะเอาเข้าทีมดีไหมเนาะ ทีมหลักตอนนี้ของผมนะฮะ อิจิโกะไว้นะฮะ
ずいぶん余裕じゃねえかよ。
โทชิโร่บวก2นะฮะโทชิโร่ร่างแรกแล้วก็ปู่ยามาโมโตะนะครับบวก 3เนเลียนฮะบวก3
ダンサドールベルデ。
やはり
อุคิโอล่าครับบวก3โทชิโร่ครับบวก3นี่โทชิโร่นี่ลูกรักมากเลยนะนี่อัพ
逃がすかよ。
พยายามอัพ ไปสุดๆเลย สุดๆเลยเฮ้ยอัพดาวได้ด้วยวะ อ่าฮะอัพดาวได้อย่างงี้ อัพดาวไปดิ ไม่4ดาวโอ้โหโคตรโหด จะสุดไปไหนเนี่ย สุดมากนะฮะ
逃がすかよ。
นี่ฮะปั้นอยู่ตัวเดียวเลยจริงๆ ตัวละครเดี๋ยวนะไม่ใช่จัดทีมนี่
面白い。
ทีมก็จะประมาณนี้โหพอมีอุคิโอล่ามานะครับผ่านด่านง่ายมากฮะผมบอกเลยผ่านด่านนี่อย่างง่ายเลย โอเคครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ